นี่คือความกระวนกระวายนะคะเมื่อป๊า ลงไปซื้อของในโฮมโปรค่ะ ก็พาเพลินก็ต้องรออยู่กับแม่โอในรถนะคะก็กระวนกระวายหาป๊าละ เดี๋ยวเขาก็มาเขาไปซื้อของก่อน รักกันมาก ฮะเดี๋ยวเขาก็มาไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องกระวนกระวายเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มา ไม่อยู่สุขไม่อยู่สุข คิดถึงป๊าห่วงป๊า เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา เออเออเออตะเกียกตะกาย โอ้ยตายแล้วรักป๊าเหลือเกินค่ะดูดู เออเออนี่นี่ รักเหลือเกินรักเหลือเกิน ฮะ เดี๋ยวมานั่งรอกับแม่ดีๆมา เดี๋ยวป๊าก็มาเดี๋ยวป๊าก็มาโอ้ยตายแล้วพักเรื่องใหญ่ๆเลยลูก อ่ะโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว ดูดากใหญ่ๆนี่ดากบานๆฟูๆนี่ เออเออ รักกันเหลือเกินรักกันเหลือเกินมาเร็วๆมาอยู่กับแม่ข้างหน้านี่เออ เดี๋ยวเขาก็มาอดใจหน่อยอดใจหน่อยอดใจหน่อย เพิ่งลงไปได้ไม่ถึง5 นาทีเลย อ่ะเพื่อนไปอยู่นี่ นี่นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ หลอกหลอกมา หลอกมา พาเพลิน พาเพลิน ไม่สนแม่เลย พาเพลิน <laughs> โอ้ย ใช่เหรอใช่ป๊าเหรอ ใช่ป๊าเหรอ โอ้ยจะเป็นจะตาย
ลุกลุกลุกก่อนลุกก่อน
อ่ะหลบมาให้ป๊าก่อนหลบมาเออจะเป็นจะตายใจจะขาดร้อนๆโอ้ยหอมกันหรือยังล่ะ
อืมอืมทำไมล่ะ
หอมกันหรือยังล่ะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นไปออกรถได้
คิดถึงอะไรปานนั้น
โอ้โห สบายใจแล้วค่ะป๊าขึ้นรถมาแล้วเข้าที่แล้ว เออสบายใจแล้ว <laughs> นอนหลับแล้วค่ะ จะหลับทำไมเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
หลับได้ข้างนี้แต่ป้าดูนั่งเดี๋ยวพิงไม่ได้เลย
ป๊าพิงหลังไม่ได้เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วจะหลับเหรอ เออ โอ้โห